ส่งงานวีโก้ สองจุดห้า ครับผม ทดลองรถครับ ลูกค้ามาจากกรุงเทพครับ
ยอด
เป็นไงบ้างออกตัวเกียร์สอง
รายการเลยครับ สุดยอด
ลูกค้าบอกเหมือนได้รถใหม่เลย
สุดยอด สุดยอด
เลี้ยวซ้ายนะครับ กดกระจกลงหน่อยนึงโอเค
เอาเลยบ่
กดเลยครับผม ควันไหม ไฟโชว์ไหมครับ
ไม่โชว์ครับ
เป็นไงครับ วิ่งดีไหมครับ
ยอด โอ้ แป๊บเดียวครึ่งแล้ว ร้อยละ โอ้แจ๋ว